สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ
เล็บ
อาหารนะครับ มันจะเป็นขนมอ่ะเป็นขนมเอาไว้สำหรับน้องหมานะครับ ซึ่งเจ้าใจแอนที่บ้านผมเนี่ยชอบกินมากๆเลยนะ คือลักษณะของของเนื้อขนมเนี่ยนะครับ จะเป็นของยี่ห้อนี้เจอไฮตัวนี้นะ มันจะเป็นเนื้อไก่นะครับ ผสมนม นะครับ มันจะเป็นเนื้อไก่ผสมนมนะครับ เสริมบำรุงสมองนะครับช่วยพัฒนาการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
ขออีกแล้ว
และกระดูกนะครับ บำรุงสมองนะครับ ช่วยการเจริญเติบโต โอ้โหเลยเพิ่มพลังงานถึงว่าทำไมพลังมันเยอะจังนะครับ เจ้าใจแอนของผมนะครับ ดูเนี่ยชอบกินมาก คือขนมพวกนี้เราเอาไว้สำหรับเวลาเราฝึกเขาก็ได้นะ เออต้องการให้เขาแบบขอ ให้เขาลุกให้เขานั่งให้ให้เขาเดินอะไรแบบ
เปลี่ยนมือมั่ง
ข้างนี้มา
นี้นะครับ นี่ผมก็ฝึกให้เขา
ข้างนี้ ข้างนี้
เวลาเวลาจะขอขนมเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ
ข้างนี้ อันนี้เอาลงข้างนี้
ให้เขาเขาใช้มือขอแบบนี้
ข้างโน้น ข้างโน้นสองข้างเลย สองข้างเลย สองข้างเลยโอ้ยเจ็บ
อ่าเห็นไหมครับ
แดงหมดเลย
เอามือเอามือตบมาตบ ตบข้างนี้เขาอะ
ข้างนี้อ่า
เออ
มาข้างนี้อีกแล้ว
มันชอบกิน
ข้างนี้
ข้างนี้มั่ง
มากๆเลยนะครับเนี่ย
ข้างนี้ ข้างนี้ ข้างนี้ค่ะสองข้างเลยเหรอ ให้สองข้างเลย มาแบะแล้วค่ะ ไม่มีละ
เห็นไหมพอเราบอกว่าหมดแล้วเขาจะไปเลยนะพอเราบอกบอแบะทำมือบอแบะเขาไปเลยอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของของชิ้นขนมเขาจะเป็นแท่งแบบนี้นะครับผมก็ไม่ได้ให้ทั้งเส้นหรอกนะค่อยๆหัก
ไปดีกว่า
หักให้เขากินทีละข้อเล็กๆนะเขาจะชอบมากนะครับ แล้วก็ฝึกเขาให้เขาทำสิ่งที่เราต้องการได้ค่อยๆฝึกไปนะครับให้เขาลุกให้เขานั่งแล้วก็ให้เขาขอนะครับเอามือมาแตะเราอะไรเงี้ยเออเขาจะระวังเรื่องเล็บเขาเขาระวังเขาเองนะนะครับแต่ว่ามันก็ยังเจ็บเราอยู่ดีแล้วบางที เนี่ยเขาชอบกินมากเลยดูดิอ่าขอเนี่ยให้เขารู้นะให้เขารู้จักการการการใช้ลักษณะการสื่อสารกับเรานะครับ เนี่ยเห็นไหม ดูหน้าเดี๋ยวหน้ามันฟินมากเลยถ้าหูมันลู่ๆไปแบบนี้ <laughs> แสดงว่ามันอร่อยมากนะครับ
ทำหมดแล้วดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะว่าพอเราบอกว่าหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วบอแบ
ไม่มีแล้วค่ะ
จะเอาอีกจะเอาอีกอาจจะเอาอีก
ขออีกยังไม่อิ่ม เอาอีกเหรอ่ะมันหมดแล้ว
อ่า
หมดแล้ว
อ่าใครสนใจก็ตามลิงก์ไปก็แล้วกันนะครับ
แล้วไม่มีแล้ว
เดี๋ยวผมเอาลิงก์มาแปะไว้ให้นะนี่นะไปกินน้ำแล้ว
ไปกินน้ำ
เออแล้วก็จะไปกินน้ำ
อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ